จังหวัดที่หายไปในภาคเหนือของประเทศไทย รู้ไหมครับว่าในฝั่งภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย เคยมีจังหวัดหนึ่งที่ได้ถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดสุโขทัย จังหวัดนั้นมีชื่อว่าจังหวัดสวรรคโลก จังหวัดสวรรคโลกจะมีอาณาเขตพื้นที่อยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนของจังหวัดสุโขทัยในปัจจุบัน ที่ในปัจจุบันจะครอบคลุมอำเภอเหล่านี้ครับ ได้แก่อำเภอสวรรคโลก อำเภอศรีสัชนาลัย อำเภอทุ่งเสลี่ยม และอำเภอศรีนคร ต่อมาในปีพ.ศ. 2474 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 7 มีพระบรมราชโองการยุบรวมบางมณฑลและบางจังหวัด ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดสวรรคโลก ที่ได้ถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดสุโขทัย ซึ่งในสมัยที่สวรรคโลกนะครับยังคงเป็นเมืองใหญ่อยู่นั้น ก็มีเรื่องราวน่าสนใจเกิดขึ้น ก็คือในสมัยรัชกาลที่ 3 นะครับ ได้มีปลัดของจังหวัดสวรรคโลก ที่มีชื่อว่านาค ได้นำงาช้างนะครับไปถวายพระเจ้าอยู่หัว จนได้รับความดีความชอบ และได้รับการแต่งตั้งเป็นพระยาสวรรคโลก ซึ่งชายที่มีชื่อว่านาคนี่แหละครับ เป็นคนต้นตระกูลของนามสกุลวิชิตนาค นามสกุลที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันนั่นเอง